สวัสดีครับผมอ่า เริ่มคลิปครับผมที่จะมาวิธีเพิ่มความแรงให้ปั๊มเครื่องฉีดยาแล้วครับผม ทีเนี้ยตอนเนี้ยช่อง YouTube ผมไม่สามารถที่จะไปลงคลิปในช่อง YouTube ได้ไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม อ่ายังไงก็ฝากไปกดติดตามไว้ก่อนแต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะลงหน้าเฟซแล้วก็ผมจะลงหน้าเฟซให้ดูเลยแล้วกันวิธีทำนะผมอันนี้จะมา อันนี้เดิมๆอันนี้คือปั๊มเดิมๆเลยนะผมคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่าเดี๋ยวจะมาทำให้ดูก่อน ปั๊มเดิมๆแทบจะไม่มีแรงอันนี้หมุนปรับหมุนปรับวาล์วจนสุดเลยนะผม ปิดจนสุดเลย ขนาดปิดวาล์วจนสุดน้ำมันก็ยังไม่แรงนะครับผมจะไม่แรงเลยนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยจะมาให้ดูว่าในงบสองบาทมันจะแรงขึ้นยังไงเดี๋ยวไปติดตามวิธีทำกันเลยครับผมโอเค ครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีทำครับผม หลักๆง่ายๆผมเขาเรียกวาล์วไม่รู้เรียกวาล์วหรืออะไรตรงเนี้ย ไอตัวปรับเนี่ยเราเปิดมันจะมีน็อตสองตัวนะครับผมเปิด พี่บางท่านนะครับผมอาจจะ แล้วแต่วิธีใครมันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม อาจจะไม่เหมือนกันบอกก่อนทุกคลิปเลยว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับผมแต่ก็ไปฝากติดตามช่อง YouTube ช่างหัวมันก่อน เพราะว่าตอนนี้ช่องผมเข้าไปโพสต์ไม่ได้ไม่รู้เกิดจากอะไร แล้วแต่เทคนิคพี่ๆแต่ละท่านนะครับผมของพี่บางท่านอุดนะครับผมอาจจะอุดเลยถ้าอุดเลยน้ำจะไหลวนกลับนี่ไม่ได้นะครับผม น้ำมันจะไม่ไหลวนแต่เราไม่ได้อุดนะครับผมไม่ได้อุด นะครับถอดน็อตออกมานะครับผมสองตัวครับผม ค่อยๆดูนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่ถอดออกมานะครับผมมันจะมีสปริงนะครับผม มีลูกปืนมีสปริง แล้วก็จะมีวาล์วตรงนี้มัน นะครับวาล์วนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเราไม่ต้องไปแตะต้องนะครับผม มันจะแรงขึ้นยังไงนะครับผม เราถอดแล้วถอดปุ๊บ คลายเปิดให้สุด คลายออกให้สุดก่อนเลย นะครับผมมันจะแรงขึ้นได้ยังไง อ่าปกติมันจะใส่สปริงเข้าไป แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไปอย่างนี้เนาะ ครับผม เราก็เทออกมาในมืออย่างนี้ก่อนเลย สองบาทยังไงมีตังค์อยู่สองบาท ไปซื้อน็อตมางี้พี่ ตัวละสองบาท นะครับผมตัวละสองบาทน็อตแค่นี้ ยาวประมาณหนาประมาณสิบมิล แต่จริงๆแล้วเราใช้แค่ช่วงนี้มันเราใช้แค่ช่วงหัวน็อตประมาณห้ามิลความหนาประมาณห้ามิล นะครับผม ดูที่ว่ามันขนาดเข้าไปในรูนี้ได้ นะครับผมดูที่ว่ามันเข้าขนาดเข้าไปรูในรูอย่างนี้ได้นะครับผม อ่าเราก็มาดูนี่ครับผมจะมีประมาณนี้อ่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือน็อตตัวเดียว หรือว่าอาจจะ ใช้ลูกปืนอย่างนี้ก็ได้ผมหาลูกปืนไม่ได้ หรือเราจะใช้ลูกปืนแบบเหมือนขนาดเดิมของมันเลยอีกลูกนึงก็ได้แต่ผมหาไม่ได้ครับผมก็เลยยินอ่าสปริง น็อตนะครับผม เอาหัวน็อตเข้าไปอย่างนี้ ปืบเข้าไปนี้ หัวน็อตเสร็จนะครับผม ยัดเข้าไป ยัดตามเข้าไปเลย น็อต สปริง ลูกปืนนะครับผมทีแรกเราคลายออกให้สุดก่อนนะครับผมคลายออกให้สุดก่อนนะครับผมคลายออกให้สุดก่อน อ่าโอเคพอเราใส่น็อต ใส่สปริงใส่ลูกปืนเสร็จประกอบกลับเหมือนเดิม ครับผม จะประกอบยากนิดนึงอ่ะครับผม แล้วก็หมุนน็อตกลับเลย อุ้ย แล้วก็หมุนน็อตกลับไปเหมือนเดิม หลักการง่ายๆนะผมไม่ต้องไปอุดนะครับผมคือถ้าอุดน้ำมันจะไม่มีโอกาสไหลวนเข้าไปเลย ในหลักการของผมในหลักการของผมนะครับผม เวลามันตันจริงๆแรงจริงๆวาล์วยังทำงานปกตินะครับผม วาล์วยังทำงานปกติไม่ใช่การอุดรูนะครับผมไม่ใช่การอุดรูแต่เป็นการไปเสริมนะครับผมเป็นการไปเสริมความแน่นไป อ่าเป็นการไปเสริมความแข็งของสปริงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผม ตัววาล์วยังทำงานเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้อุดไม่ได้อุดนะครับผมไม่มีผลเสียนะครับผม เราไม่ได้อุดเลยนะครับผมสปริงวาล์วยังทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าความแรงมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน แล้วก็หมุนน็อตเข้าเหมือนเดิมเลยครับผม หมุนน็อตเข้าเหมือนเดิมเลยอ่ะหมุนน็อตให้แน่น น็อตให้แน่นเลยนะครับผม อ่ะหมุนน็อตให้แน่น แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับผม วาล์วยังคงทำงานเหมือนเดิมมันไม่ใช่การอุดวาล์วตรงนี้นะครับผมถ้าการอุดวาล์ว มันจะน้ำจะไม่สามารถไหลเวียนเลย อาจจะส่งผลนิดหน่อยวันนั่งหน้าหรืออาจถ้าสายพับอย่างนี้มันอาจจะ น้ำพุ่งน้ำแตกได้นะครับผม ในการอุดวาล์วแต่ของผมในเทคนิคของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะผมแต่ไม่มีใครผิดใครถูกนะพี่เนาะ เมื่อเกิดแรงดันแรงๆหรือปิด วาล์วยังคงทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับผมพอใส่ประกอบเสร็จ แล้วก็ตั้งหมุนเหมือนเดิมหมุนปรับเข้าเหมือนเดิมแค่นั้นเองมันจะจะไปเพิ่มความแข็งของสปริง นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูใส่น้ำฉีดดูจะแรงไหมครับผม ครับผมหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาฉีดดูครับผมมันจะยังแรงเหมือนเดิมไหมหรือมันจะเปลี่ยนไปไหม